ดาว มา
สมัยก่อนใช่ไหม
สมัยนี้แหละ
โอ้
เอาเขาเขียนว่าทางออกห้ามเข้า
ทางเข้าห้ามออกหรือเปล่า
ทางออกห้ามเข้า
นั่นหนูบอกให้เข้าทางนี้ไงหรือว่าเข้าทางนั้น
เขาบอกเข้าข้างนอก
ทำไมไม่โทรนัดป้ามวลตั้งแต่แรกก่อนนะ
โอ้ยโทรตั้งแต่2 โมงเช้าแล้ว
โอ้
บอกว่า
เราพากันตื่น6 โมงยังมา9 โมงเลย
ไม่อยากไงไม่อยากให้สายไง
มันร้อนเนาะจะได้ไปทำอย่างอื่นทำเสร็จแล้วก็ไปแล้ว ผมมีหมอดูด้วย
อยากทำอะไรทำให้มันเย็นสดชื่นไม่อยากให้มันแดดร้อน
มันใช่ทางเข้าหรือเปล่าพี่นวล
ใช่ไหมทางเข้าไหม
ทางออกห้ามเข้า
ก็เข้าข้างหน้าแล้ว
เข้าทางนู้นเลยเนาะ
เราเถอะ
ฮะ เอาไหนๆก็มาแล้ว เอาเถอะไม่มีใครเห็นหรอก
ไป
มาเร็วๆจะได้ทำคลิปให้มันเสร็จ
น่ากลัวด้วย ดูดิ
อ๋อพระแม่กาลี
นี่เราต้องถอดรองเท้าหรือเปล่า
เราก็ถอดรองเท้า
เรารู้จักด้วยเหรอ
ไม่รู้ดิ
ยึดรองเท้าไป
เอ้ามีนี่ด้วยพี่นวลพี่นวล
ไหน
เอาเข้าไปดิ
ไม่เอา
โอ้กาลีเข้าไปก่อน โอ้นึกว่านิมิตไม่ใช่นะเนี่ย มันนั่งทำสมาธิอยู่
ชอบมา
โอ้ ออกแสงเลยไหม โอ้ย ทำพญานาคเลยนะเนี่ย
รองเท้า
เออเราเข้า ฮะ
เข้าไปชมก่อน
ดีกว่าไหม
อาทิตย์
เออ
เท้าให้นะ
มาก่อนเร็ว มีทางเข้าเราไปเข้าทางออกเว้ย
โมงเมื่อกี้ยาวไหมล่ะ
ยาวนะโอ้ เขาทำซับซ้อนเลยเนี่ย ที่จริงเราเข้าทางนี้ใช่ไหม พี่นวลเข้าทางนี้ ใช่ไหม
ไม่เอาเลยแต่นั้นหนูเราไปเข้าทางนู้น
เออที่จริงมันถูกแล้ว
มีอะไรให้ดู เขามีอะไร
ปารีอยู่ไหน
ไปครับเข้าไป
เร็วถ่ายให้จะถ่ายให้
ไม่เอา
ยังเป็นไปนั่งสมาธิ
ปารีไม่ไป
ได้แล้ว